สอง
สอง กับสาม กับสาม กับสองที่สอง
สามแล้วก็อะไรคะ
ก็
สี่
นั้นสี่ สี่อะไร อะไร เจอเจอ
สี่
สี่ก็ห้า ก็ ก็หก ก็ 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 ก็เจ็ด ก็
เจ็ด
ก็ เจ็ดก็สาม
แล้วก็แปด
ไอ้นั้นก็ก็แปด นั้นก็สอง
แปดอยู่ลูกแปดแล้วก็อะไรคะ แปดแล้วก็เก้า
นั้นเก้า
แล้วก็อะไร
ก็สิบ
ชิบ เย้ เยี่ยมมากค่ะ